สวัสดีครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ดี เอ็กซ์ Geartlinger นะครับผมจากซีรีส์ Zenkaiger นะครับผมเป็นทั้งอาวุธแล้วก็อุปกรณ์แปลงร่างของ Zenkaiger นะครับอ่านี่นะครับ จัดกันเลยครับ ครับเปิดมาแล้วเราก็จะได้ Geartlinger นะครับผมแล้วก็เหรียญ Zenkaiger จะแล้วก็เหรียญจูรันนะครับผมอ่ามาดูที่ตัวปืนก่อนนะครับผมอ่าประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีนะครับ เด็กก็เล่นได้ แล้วก็ถ้าเรากางตรงนี้มาเราจะตั้งโชว์ได้นะกางบานพับตรง ตรงด้ามจับนี่แล้วก็ปืนจะมีลูกเล่นก็คือหมุนอันนี้นะครับอ่าเป็นการเริ่มเล่นลูกเล่นอะไรต่างๆ แต่อันนี้เรายังไม่ใส่เหรียญ แล้วก็ถ้ายิง ไฟก็จะออกที่ตานะครับ อ่าให้ดูตอนหมุนเนี่ยประมาณนี้ โอเค มาดูที่เหรียญแรกนะครับผม เราจะใส่เหรียญ Zenkaiger ไปก่อนนะครับผม แล้วก็หมุนเลยครับ อันนี้เป็นตอนแปลงร่างนะครับผม อ่า Zenkaiger แล้วต่อไปจะเป็นไม้ตายนะครับผม อ่าไดเซนไคนะครับผม อันนี้กดชาร์จ กดชาร์จก็จะมีเสียงชาร์จปืนนะครับ แล้วกดยิงอีกทีจะเป็นเสียงยิง อ่า กดยิงก็เป็นเสียงยิงรัวเหมือนเดิมไม่มีอะไร หมุนไปต่อครับ ลองดู เสียงน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วนะ ลองหมุนอีกรอบดูก็ได้ อ่า เล่นหมดแล้ว ก็จะเป็นเสียง เสียงตอนแปลงร่าง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสียงไม้ตายนะครับ คราวนี้มาดู เดี๋ยวเราใช้หน้าลูกศรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ใช้ ขยายร่างนะครับ อ่าเซนไคกัตไต กดค้างดูนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนะ การกดค้าง ไปต่อครับ อ่า เมื่อกี้เป็นชิไคอะซูเปอร์เซนไคเซอร์น่าจะเป็นไม้ตายนะครับ อ่า ลองอีกรอบดู อ่า เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมา มาดูเหรียญจูรันกันนะครับผม หมุนเลยครับ อ่าเซนไคจูรันนะครับ หมุนต่อครับไม้ตาย ไดเซนไคจูรันนะครับ ลองดูเผื่อมีอะไรอีก มีแค่สองเสียงนะ อ่าไม้ตาย การกดชาร์จก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปมาดู หน้าลูกศรของเหรียญ จูรันนะครับ ว่าจะมีอะไรไหม อ่าเป็นเซนไคจูรันนะครับผม อ่าอีกครั้งหนึ่งดู อันนี้กดชาร์จเล่นดูนะว่ามีอะไรไหมไม่มี <laughs> อ่าเหมือนกันเลยไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครอยากได้เสียงเพิ่มก็ต้องไปซื้อเหรียญมานะครับอ่าเหรียญนี้นะ ไปซื้อแยกมาก็จะได้ เหรียญตาม character ของตัวนั้นๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตาม ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้เด็กโข่งไปก่อนนะครับสวัสดีครับ